ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ และวันนี้ก็มาในของ Bitcoin เช่นกันนะครับ เกี่ยวกับคริปโตเนาะวันนี้ผมจะมาทำการถอนในของเหรียญ Ethereum นะครับ เนื่องจากว่าราคามัน ร่วงมาเยอะมากแล้วถ้าถอนในราคาที่มันร่วงนะครับ ก็จะได้รับเหรียญเยอะนะครับ แต่ถ้าราคามันขึ้นก็คือเราได้เยอะได้ตังค์เยอะนะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้ามันร่วงต่อก็ถือว่าโอเคได้น้อยนะครับ แต่ว่าน่าจะร่วงไม่ร่วงที่แน่ๆก็คือเก็บเอาไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่เป็นสายคริปโตห้ามพลาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำการถอนกันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปทำการถอนเราดูในของตัวเหรียญ Ethereum นะครับ ในราคาในณปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่กันแล้วนะครับ ก็ดูในของพอร์ตนี้กันเลยนะครับ แล้วก็กดไปตรงที่ Ethereum นะครับ ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมดประมาณอ่า สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ซาโตชิ Ethereum นะครับ ถ้าตีเป็นเงินก็จะได้ประมาณ ยี่สิบสามบาทจุดห้าสิบห้า สตางค์นะครับ ก็ถือว่าโอเค อันนี้คืออันที่ผมเก็บฟรีมาได้นะ เมื่อก่อนมันขึ้นเกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ เก็บฟรีล้วนๆนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายเก็บฟรีก็ห้ามพลาดแล้วกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูในของราคาในณปัจจุบันนี้กันก่อนนะครับ ว่าราคามันร่วงมาเยอะมากแล้วนะครับ ราคาในณปัจจุบันนี้นะครับ ร่วงมาถึงอ่าประมาณอยู่ที่ นี่ครับ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ต่อหนึ่ง Ethereum นะครับ แต่เมื่อก่อนน่ะมันราคาประมาณนี้ครับ นี่ หนึ่งแสนนะฮะ ก่อนที่มันจะร่วงมาราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ มันขึ้นไปสูงสุดประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น หรือว่า หกหมื่น บาทนี้นะ ต่อหนึ่งเหรียญเนี่ย แต่ว่าในตอนนี้ราคามันร่วงแล้ว ก็ตอนที่มันร่วงก็ถือว่ารีบเก็บกันก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นนะครับ ความคิดของผมน่าจะเรียกว่ามันก็อาจจะขึ้นนะครับ แต่ว่ามันต้องรอเวลานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีในของเรื่องเศรษฐกิจภาษีต่างๆอะไรมากมายเนาะ ก็เลยทำให้คนเขากลัวและก็ทำการเทขายนะครับ แต่ถ้าเขาดีมาเมื่อไหร่ รับรองว่าราคาขึ้นแน่นอนนะครับ ในตอนนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับเข้ามาในของตัวแอปที่หาเหรียญ Ethereum ฟรีนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ ที่ผมจะถอนก็จะเป็นของตัวแอปนี้สำหรับใครที่จะติดตามผมมานานนะครับ ก็จะรู้นะครับว่าในของตัวแอปนี้จ่ายจริงแน่นอนครับ จ่ายตลอดนะครับ ถ้าเราถอนนะ โอเคนะครับ ในณตอนนี้เราก็เข้ามาในของตัวแอปแล้วนะครับ ก็จะมาทำการถอนเลยนะครับ ก็คือในของตัวแอปนี้มันจะถอนเข้าในของกระเป๋า Coinbase เท่านั้นนะ จะเข้าในของกระเป๋าอื่นไม่ได้นะ ตอนที่เราสมัครในของกระเป๋า Coinbase นะครับ เราจะใช้อีเมลใช่ไหมครับ นั่นแหละนะครับ ถ้าเราใช้อีเมลไหนที่สมัครในของกระเป๋า Coinbase และเราจะมาเล่นในของตัวแอปนี้ เราก็ใช้อีเมลนะครับ ตอนที่เราสมัครในของ Coinbase ใช้อีเมลนั้นมาสมัครในของตัวแอปนี้ เพื่อทำการหาเหรียญ Ethereum ฟรี ก็ใช้อีเมลเดียวกันนะครับ เวลาทำการถอน มันถึงจะถอนเข้าในของกระเป๋า Coinbase นะครับ ในของตัวแอปนี้มันไม่รับรองใน แอปต่างๆ หรือกระเป๋าต่างๆนะ มารับรองแค่ในของกระเป๋า Coinbase อันเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค ส่วนการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการถอนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวการทำงานทำงานกันยังไงก็ค่อยไปดูกันนะครับ ซึ่งมันไม่ยากอะไรเลยนะ มันก็จะมีหน้านี้หน้าเดียวแหละที่ทำการทำงานหรือว่าหาเหรียญนะครับเนาะ โอเค ให้เราไปทำการถอนก็กดไปตรงที่สามขีดนี้ได้เลยนะครับ พอทำการกดเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีให้เรากดจากตรงนี้นะ ข้างบนก็คือจะเป็นอีเมลของเรานะครับ ว่าเราจะถอนเข้ากระเป๋า Coinbase นะครับ มันยืนยันอีเมลตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการกดจากข้างล่างเลยนะครับ พอทำการกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีนะครับว่าให้เรายืนยันนะครับ ว่าเราจะถอนทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าผมถอนนะครับ ก็คือเหรียญทั้งหมดที่ผมมีนะ เหรียญนี้มันไม่ใช่เหรียญซาโตชินะครับอของอ่า Ethereum นะ มันเป็นเหรียญของตัวแอปนี้เท่านั้นนะครับ เขาจะเอาไปแลกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมมีทั้งหมดประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบหก เหรียญในของหรือในของตัวแอปนี้ก็คือ point นะครับ ถ้าผมถอนวันนี้ต้องรอไปอีกสามวันถึงจะสามารถทำการถอนได้นะครับ เขามีบอกไว้อยู่ตรงนี้นะ ถอนวันนี้รอไปอีกสามวันถึงจะสามารถถอนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดจากตรงนี้กันเลยนะครับ ถ้าเราจะถอนนะครับ ก็กดยืนยันจากตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่ถอนเราไม่เอาละไม่ถอนละก็สามารถกดยกเลิกได้ก็คือเมนูนี้นะครับ เมนูนี้คือยกเลิกทำการถอนนะครับ แต่ว่าผมจะถอนผมก็เลยกดไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีโฆษณาด้วยนะครับ ขอปิดโฆษณาสักครู่หนึ่งนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกดปิดโฆษณาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้ จะกดหรือไม่กดก็ได้นะครับ กดกลับเลยก็ได้เช่นกันนะครับ ผมก็เลยกดกลับเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้านี้ก็คืออันที่เราถอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็จะโผล่มาในของหน้านี้นะครับ ก็คือหน้าหลัก เหรียญทั้งหมดที่เราได้ทำการหามา เราถอนไปแล้วมันก็จะหายไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมีเหรียญอ่าหรือว่า point นะครับ อันที่เราหาแล้วก็อันที่เราเชิญเพื่อนเราได้รับ ก็คืออันนี้ อันที่เราหาก็คือจะเป็นตัวเลขใหญ่ๆ เห็นไหมตัวเลขศูนย์นะ อันนี้คือเหรียญที่เราหา แต่ถ้าเหรียญที่เราเชิญเพื่อนและเราได้ก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ตัวเล็กๆอันนี้นะครับ คือมันรวมได้นะ ซึ่งในของตัวแอปนี้มันถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าพัน point หรือก็คือ ห้าพัน เหรียญนะครับ ในของตัวแอปนี้นะครับ โอเค เราถอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เข้าไวมากนะครับ ถอนปุ๊บเข้าปักนะครับ อันนี้เลยนะครับ ก็คือได้รับแล้วนะครับ ในของเหรียญ Ethereum นะครับ นี่นะ ที่ผมได้รับแล้ว ตีเป็นเงินประมาณ สี่บาทเก้าสิบห้า สตางค์นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในของกระเป๋า Coinbase กันเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาอยู่ในของกระเป๋า Coinbase แล้วนะครับ นี่ครับ อื้อหือ มาแล้วนะฮะ ก็คืออันเมื่อกี้นะครับ ที่ผมมีเหรียญก็คือประมาณ สองหมื่น เนาะใช่ไหม ผมถอนมาแล้วนะครับ ก็ประมาณเมื่อกี้มีเหรียญประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญ Bitcoin เอ้ยไม่ใช่ สองหมื่นห้าพัน เหรียญ Ethereum Satoshi นะครับ ผมก็ถอนมาแล้ว น่าได้ประมาณนี้ ห้าพัน นะ ก็เลยก็คือตีเป็นเงินประมาณ สี่ บาทใช่ไหมครับ นี่ครับ ก็ได้รับมาแล้วนะครับ เงินเพิ่มมาแล้วใช่ไหมครับ นี่ เดี๋ยวไปดูในของอีเมลกันนะครับ ถ้าเราถอนมาแล้วเขาจะแจ้งมาทางอีเมลด้วยนะครับ ในส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นอีเมลนะครับ เขาจะแจ้งมานะครับ นี่เห็นปะ ตรงนี้เลยนะครับ นี่เพิ่มส่งส่งเงินให้คุณนะครับจำนวนนี้ ห้าร้อยยี่สิบหก Ethereum Satoshi ได้แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าได้เยอะกว่าเมื่อก่อนนะ เมื่อก่อนคือได้น้อยกว่านี้อีกนะครับ นี่ ก็ได้รับมาแล้วนะ ตีเป็นเงินก็ประมาณ สี่ บาทนะครับ ถือว่าหาเล็กๆน้อยๆมันได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าดีกว่าที่มันเสียตังค์แล้วก็ได้อื่นมานะ แต่อันนี้คือหาฟรีล้วนๆนะครับ ถ้าราคามันขึ้นก็ได้เยอะ แต่ถ้าราคามันร่วงก็ได้น้อยลงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะขึ้นนะ มันน่าจะขึ้นนะครับ เพราะว่าคริปโตมันเพิ่ง มันบูมในของปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็รอดูไปก่อนนะครับ ส่วนขั้นตอนในการทำงานในของตัวแอปนี้นะครับ ก็คือหน้านี้นะครับให้เราทำการกด go เข้าไป แล้วก็ลุ้นว่าได้เหรียญประมาณเท่าไหร่ และจะมีในของโฆษณามา และให้เราปิดเหรียญโฆษณานะครับ หรือก็คือให้เราปิดโฆษณาไปนะครับ ก็กด go นะครับ แล้วก็ลุ้นนะครับ ลุ้น ว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค ได้ สามสิบ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะ และก็ทำการปิดโฆษณาไปนะครับ ดูจบก็ปิดไปนะครับ เหรียญของเราที่เราหาได้ก็จะขึ้นมาข้างบนนี้ เมื่อกี้คือผมได้อยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับ point นะครับ และการหาเมนูอื่นนะครับ หาเหรียญหรือว่าหา point เมนูอื่นก็คือนี่ครับ ทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็อันนี้จะทำได้เยอะที่สุดละ มันจะเป็นของแบบสำรวจนะครับ ให้เราทำนะครับ นี่กดเข้ามามันก็จะมีเนาะ ให้เราทำเข้าไปนะครับ และยังมีเมนูอื่นๆอีกนะครับ ก็คือเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูในของการเชิญเพื่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนมาทำด้วยกัน แล้วก็ได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการเชิญเพื่อนนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า ตรงรูปสามคนนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่านี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีในของรหัสแนะนำของเรานะครับ รหัสแนะนำนะ ตอนที่เราสมัครเขาจะมีการใส่รหัสแนะนำด้วยนะครับ แล้วก็ลิงก์ในการเชิญเพื่อนก็คืออยู่ข้างล่างนี้นะครับ มันจะมีคำว่าแชร์นะครับ มันจะมีคำว่าแชร์ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ กดแชร์เข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งมันขึ้นมาแล้วก็กดเข้าล่อลิงก์ไปได้เลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ ก็ลองมาทำกันดูนะครับในของตัวแอปนี้มันจ่ายจริงแน่นอนนะครับ ดูจากเมื่อกี้ที่ผมถอนเนาะก็คือถอนปุ๊บได้ปักนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันใครที่สนใจมาทำด้วยกันในของคริปโตก็อย่าลืมมาทำด้วยกันนะครับ ลิงก์ในการโหลดแอป หรือว่าวิธีในการถอนต่างๆ หรือว่าการสมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้นะครับสำหรับวันนี้มาเพียงแค่นี้แล้วกัน ยังไงก็ฝาก ทุกท่านกดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Page ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ